ให้นักเรียนเขียนตามคำบอกห้าคำดังต่อไปนี้ค่ะ คำที่หนึ่ง บันได คำที่สอง บรรเลง คำที่สาม ธรรมชาติ คำที่สี่ รูปภาพ และคำที่ห้า วันจันทร์ ทวนอีกครั้งค่ะ คำที่หนึ่ง บันได คำที่สอง บรรเลง คำที่สาม ธรรมชาติ คำที่สี่ รูปภาพ และคำที่ห้า วันจันทร์ค่ะ